จะเป็นยังไงเมื่อเด็กคนหนึ่งเกิดความผิดปกติของร่างกายจนทำให้เขาโตเร็วกว่าคนทั่วไปถึงสี่เท่าขณะที่คนอื่นอายุสิบขวบแต่เขากลับเหมือนคนอายุสี่สิบซะนี่ พบกับการ spoil หนังเรื่อง JACK ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก หนังเรื่องนี้เริ่มต้นที่ปาร์ตี้ฮาโลวีนครับมีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อคาเรนพาเวลซึ่งเธอกำลังสนุกสนานกับปาร์ตี้ไปพร้อมๆกับสามีของเธอไบรอันพาเวล ทว่าทันใดนั้นคาเรนก็รู้สึกปวดท้องอย่างหนักเธอจึงได้เดินออกมาจากวงเต้นรำ เมื่อไบรอันเห็นเข้าเขารีบเข้าไปหาเธอและถามว่าเธอเป็นอะไร ซึ่งปรากฏว่าคาเรนเพิ่งท้องได้แค่สองเดือนเศษๆเท่านั้นแต่เธอกลับกำลังจะคลอดไบรอันและเพื่อนๆจึงไม่รอช้ารีบพาเธอไปที่โรงพยาบาลทันทีและตามคาดครับหมอและพยาบาลไม่เชื่อว่าเธอกำลังจะคลอดเพราะมันอีกตั้งเจ็ดเดือนกว่าจะครบกำหนดแต่ผลการเอ็กซเรย์นั้นก็ได้ยืนยันว่าสิ่งที่คาเรนพูดนั้นเป็นเรื่องจริงอีกทั้งปากมดลูกของเธอก็ได้ขยายตัวเต็มที่อีกด้วยครับเหล่าแพทย์จึงได้รีบช่วยเธอในการทำคลอดจากนั้นในไม่ช้าลูกชายของเธอก็ได้ออกมาสู่โลกภายนอกและขนาดตัวของเขาไม่ได้ต่างจากเด็กปกติเลย เมื่อคาเรนได้อุ้มลูกชายของเธอเธอก็ได้พูดชื่อของเขาออกมาว่าแจ็คจากการคลอดก่อนกำหนดแพทย์จึงได้ทำการตรวจร่างกายของแจ็คและได้พบว่าเขาเป็นโรควอร์เนอร์ซินโดรมด้วยเหตุนี้เซลล์ของแจ็คจึงเติบโตเร็วกว่ามนุษย์ปกติถึงสี่เท่านั่นหมายความว่าแม้ตอนนี้แจ็คจะเป็นเด็กอายุสองเดือนเศษๆแต่เขาก็โตเท่ากับเด็กอายุเก้าเดือนแล้วนั่นเอง หมอได้รับรองกับพ่อแม่ว่าแจ็คมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงดีไม่มีโรคแทรกซ้อนเพียงแต่ว่านาฬิกาชีวิตของแจ็คจะเดินเร็วกว่าคนปกติสี่เท่าและจะเป็นแบบนี้ไปตลอดชีวิตไม่มีทางรักษา ซึ่งเมื่อแจ็คอายุสิบขวบร่างกายของเขาจะเหมือนคนอายุสี่สิบครับ เมื่อพ่อแม่ได้ยินแบบนั้นมันก็ทำใจที่จะเชื่อได้ยาก จนเวลาผ่านไปหลายปีร่างกายของแจ็คเติบโตเร็วจนเขาเหมือนเป็นชายวัยกลางคนแต่สมองของเขากลับไม่ได้โตตามไปด้วยนะสิครับความคิดและนิสัยของเขาก็ยังเป็นเหมือนกับเด็กธรรมดาคนหนึ่ง ด้วยเหตุนี้พ่อแม่ของเขาจึงไม่ให้เขาออกไปจากบ้านเลยเพราะกลัวว่าเขาจะถูกรังแก อีกทั้งเด็กๆใกล้บ้านที่ได้ยินเรื่องเล่าของแจ็คก็จะชอบมาส่องดูเขาผ่านหน้าต่างจากนั้นนิยามแจ็คว่าเป็นสัตว์ประหลาดยักษ์ที่จับเด็กกิน วูดรับเป็นครูประจำตัวของแจ็คเขามาสอนแจ็คที่บ้านตั้งแต่ที่แจ็คต้องเริ่มเรียนหนังสือและเขาเป็นคนเดียวที่ใกล้ชิดกับแจ็คนอกเหนือจากพ่อแม่ของเขา วันหนึ่งขณะที่วูดรับกำลังสอนแจ็คอยู่นั้น เด็กๆแก๊งเดิมก็ได้มาสอดส่องและล้อเลียนแจ็คแจ็คจึงโยนลูกกระตาของเล่นใส่เพื่อไล่เด็กพวกนั้นไป จากนั้นวูดรับก็สังเกตเห็นสีหน้าอันเศร้าสร้อยของแจ็คนั่นไม่ใช่สีหน้าที่เศร้าเพราะถูกแกล้งแต่นั่นก็เพราะเขาอยากออกไปเล่นอยากมีเพื่อนๆบ้างต่างหากดังนั้นหลังจากเลิกเรียนวูดรับจึงแนะนำให้คาเรนและไบรอันส่งแจ็คไปโรงเรียนครับเขาจะได้มีชีวิตชีวามากขึ้นเวลาชีวิตของแจ็คเดินเร็วมากเขาควรจะได้ออกไปใช้ชีวิตมากกว่าอุดอู้อยู่แต่ในบ้าน แต่คาเรนนั้นเธอค่อนข้างจะเป็นห่วงแจ็คมาก เธอเคยเห็นแล้วว่าคนอื่นๆมองลูกของเธอยังไงตอนที่เธอพาเขาออกไปข้างนอก เพราะงั้นเธอจึงไม่ค่อยเห็นด้วยกับความคิดนี้ครับ จากนั้นในตอนเย็นแจ็คและแม่ก็ได้เล่นซ่อนหากันไปรอบๆบ้าน เขาสนุกสนานมากเลยล่ะครับ ตามภาษาเด็กๆ เมื่อเกมจบลงแจ็คถามแม่ว่าเพราะเขาเป็นสัตว์ประหลาดตัวยักษ์ใช่ไหม เขาถึงไม่ได้ไปโรงเรียน ผู้แม่รีบปลอบใจลูก ลูกไม่ใช่อย่างที่คนอื่นพูดหรอกนะ ส่วนเรื่องไปโรงเรียนไว้ค่อยคุยกันอีกที ก่อนนอนไบรอันและคาเรนเริ่มคุยกันว่าพวกเขาควรจะส่งลูกไปโรงเรียนดีไหม แต่ทันใดนั้นแจ็คก็เปิดประตูเข้ามา เขาฝันร้ายจึงอยากจะมานอนกับพ่อและแม่ครับ และในที่สุดไบรอันและคาเรนก็ตัดสินใจที่จะส่งแจ็คไปเรียนจริงๆจังๆ เพื่อให้เขาได้เรียนรู้ในการใช้ชีวิต นั่นจึงทำให้แจ็คดีใจมาก เขารีบตื่นนอนและตื่นเต้นมากๆที่จะได้ไปโรงเรียนเป็นวันแรก ระหว่างที่แม่กำลังแพ็คอาหารให้แจ็ค ไบรอันผู้พ่อก็ได้สอนวิธีการโกนหนวดให้กับเขา ซึ่งเขาและพ่อดูเผินๆอายุแทบจะเท่าๆกันเลย จากนั้นพ่อและแม่ก็ได้ไปส่งแจ็คที่โรงเรียนครับ ซึ่งครูใหญ่แม็กกี้ก็ได้มารอเจอเขาอยู่ ครูใหญ่ได้พาแจ็คเดินสำรวจไปรอบๆอาคารเรียน จากนั้นก็ได้พาแจ็คมาที่ห้องเรียนของเขา ก่อนที่แจ็คจะเข้าไป พ่อกับแม่ก็ได้ขอให้เขาโชคดีและมีความสุขที่ได้มาเรียน ถ้าหากใครรังแกลูกละก็ให้ลูกรีบโทรหาเธอในทันที แล้วทั้งสองก็ได้กลับไป จากนั้นครูใหญ่ก็เรียกให้แจ็คเข้ามาในห้องเรียน และแนะนำแจ็คให้รู้จักกับครูมาเกส ครูประจำชั้นของเขา แจ็คเดินเข้ามาในห้องเรียนด้วยความเขินอาย และยืนต่อหน้าเพื่อนร่วมชั้นทุกคน ซึ่งเหล่าเพื่อนๆก็ต่างตกใจที่ได้เห็นว่าแจ็คนั้นไม่ต่างจากพ่อของพวกเขาเลย อีกทั้งกลุ่มเด็กๆที่เคยแกล้งแจ็คก็อยู่ห้องเดียวกันอีกต่างหาก จากนั้นครูมาเกสก็แนะนำให้เขารู้จักกับเพื่อนๆในห้อง และขอให้เขาไปนั่งที่ของเขาครับ เมื่อแจ็คนั่งที่เก้าอี้ เขาก็อึดอัดมากครับ เพราะมันเล็กเกินไปสำหรับเขา ซึ่งไม่นานหลังจากนั้นเขาก็ล้มลง ทำให้เพื่อนทั้งห้องหัวเราะเยาะ และแม้ว่าเขาจะย้ายไปที่นั่งที่ใหญ่ขึ้น แต่เก้าอี้ตัวนั้นก็พังอีก เพื่อนๆจึงหัวเราะเยาะหนักขึ้นไปอีก ในช่วงพักกลางวัน แจ็คไม่มีเพื่อนเล่นด้วย มีเพียงแต่สายตาทั้งหมดที่จับจ้องมาทางเขา กลุ่มเด็กๆที่แกล้งเขาก็ต่างซุบซิบ และมองดูเขาด้วยความกลัว พวกนี้เชื่อว่าแจ็คจะทำร้ายพวกเขาแน่ถ้าหากพวกเขาเข้าไปแกล้งแจ็คอีก มีเพียงหลุยหัวหน้ากลุ่มเท่านั้นที่เขาไม่กลัวแจ็ค และหลุยมีความคิดที่อยากจะเป็นเพื่อนกับแจ็คอีกด้วย แต่ทันใดนั้นก็ได้มีกลุ่มคู่แข่งเข้ามาท้าแข่งบาสเกตบอลกับกลุ่มของหลุย ขณะที่แจ็คดูพวกเขาเล่น เด็กผู้หญิงสองคนก็ได้ใช้ไม้จิ้มเขาและถามว่าเขาอายุเท่าไหร่ จากนั้นพวกเธอก็เริ่มบูลลี่แจ็คเพราะไม่เชื่อว่าแจ็คอายุสิบขวบ โดยล้อว่านายทั้งผมร่วงและขนดก ตัวก็โตอย่างกับยักษ์ เมื่อแจ็คทนไม่ไหว เขาจึงได้ทำการตะคอกเพื่อไล่สองคนนี้ไปครับ หลังจากนั้นลูกบาสก็ได้กลิ้งมาทางเขา หลุยจึงขอให้แจ็คส่งลูกบาสกลับไปให้ แต่ทว่าพวกเด็กคู่แข่งกลับไม่อยากจับลูกบาสนั่นเพราะกลัวว่าจะติดเชื้อตัวโตจากแจ็คนั่นทำให้หลุยรู้สึกแย่มากกับคำพูดของพวกนี้ เมื่อกลับมาบ้านแจ็คเศร้าสร้อยเป็นอย่างมากจนเขาไม่กินของโปรดที่แม่ทำให้ คาเรนจึงบอกกับไบรอันว่าพวกเราอาจจะคิดผิดที่ส่งเขาไปเรียนก็ได้ไบรอันจึงออกไปปลอบแจ็คที่กำลังปั่นจักรยานบอกว่าวันแรกลูกปั่นจักรยานไม่เป็นด้วยซ้ำแต่ดูวันนี้สิลูกปั่นเก่งขึ้นมากแล้วมันก็เหมือนกับเพื่อนๆที่โรงเรียนซึ่งเดี๋ยวพวกเขาก็จะยอมรับในตัวลูกเองนั่นจึงทำให้แจ็คกลับมามีความมั่นใจเหมือนเดิมครับ แต่ทว่าวันต่อมาแจ็คก็ยังคงไม่มีเพื่อนเล่นเหมือนเดิมทำให้เขาต้องแอบกินอาหารกลางวันคนเดียวเมื่อครูมาเกตเห็นเขาเธอสงสารแจ็คในทันทีเธอจึงเข้ามาคุยด้วยและกินข้าวเป็นเพื่อนเขาครับ ส่วนหลุยและเพื่อนๆถูกท้าแข่งบาสเกตบอลอีกครั้งแต่คราวนี้ทีมของเขาไม่ครบหลุยจึงเรียกให้แจ็คมาเล่นด้วยกันโดยไม่สนว่าคู่แข่งจะห้ามครับ ในตอนแรกๆแจ็คไม่เข้าใจว่ามันเล่นยังไงกันแน่เขาแค่ยืนนิ่งๆปล่อยให้คู่แข่งทำแต้มแต่เมื่อเขาได้ซึมซับวิธีการเล่นแจ็คก็สามารถทำคะแนนได้มากที่สุดในทีมและทำให้ทีมของหลุยชนะทีมอีกฝ่ายได้เป็นครั้งแรกครับหลังจากพักเที่ยงครูมาเกตก็ให้เหล่านักเรียนเขียนเรียงความเกี่ยวกับสิ่งที่พวกเขาอยากจะเป็นในอนาคตเธอให้ความสำคัญกับแจ็คเป็นพิเศษเพราะสิ่งที่เขาเป็นเธอยังชมแจ็คอีกด้วยว่าเล่นบาสได้เก่งมากนั่นจึงทำให้แจ็คเริ่มตกหลุมรักคุณครูของเขาเข้าให้ เมื่อเลิกเรียนแจ็คขอบคุณหลุยมากๆที่ให้เขาเล่นด้วยครับหลุยจึงอยากให้แจ็คช่วยอะไรสักหน่อย เขาต้องการให้แจ็คสวมบทเป็นครูเพื่อโกหกโดโลเรสแม่ของเขาเรื่องผลการเรียนถ้าหากแม่ได้ไปคุยกับครูจริงๆแล้วก็เขาต้องแย่แน่ๆแจ็คเองไม่มั่นใจกับความคิดนี้เท่าไหร่แต่เขาไม่มีเวลาตัดสินใจเพราะแม่ของหลุยได้มาถึงแล้วเธอได้เข้ามาแนะนำตัวและเชื่อสนิทว่าแจ็คเป็นครูครับอีกทั้งเธอยังสนใจแจ็คเธอจึงถามว่าแจ็คแต่งงานหรือยัง เมื่อแจ็คบอกว่ายังเธอก็เลยบอกว่าเธอเองก็เพิ่งจะหย่ากับสามีจากนั้นเธอก็ถามว่าผลการเรียนของหลุยเป็นยังไงบ้าง แจ็คจึงโกหกโดยบอกว่าคุณไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นเลยเพราะหลุยเป็นเด็กที่ฉลาดที่สุดในโรงเรียนแล้วล่ะเมื่อเธอได้ยินแบบนั้นเธอจึงดีใจและภูมิใจในตัวหลุยมากๆก่อนกลับเธอได้ให้เบอร์เธอไว้อีกด้วยเผื่อว่าแจ็คสนใจอยากจะไปดินเนอร์กับเธอหลุยก็ได้ขอบคุณแจ็คที่ช่วยเขาอีกทั้งยังชวนแจ็คเข้ากลุ่มเขาอีกด้วยครับนั่นทำให้แจ็คดีใจมากที่เขามีเพื่อนสักทีเขารีบวิ่งกลับบ้านด้วยความสุขจากนั้นรีบโทรหาพ่อเพื่อบอกทุกอย่างที่เกิดขึ้นตลอดทั้งวันนี้ ตัดมาในวันหยุดสุดสัปดาห์หลุยมาเคาะประตูบ้านเพื่อที่จะชวนแจ็คไปฉลองและนอนค้างที่บ้านของเขานั่นทำให้คาเรนแปลกใจมากที่แจ็คลูกของเธอหาเพื่อนได้เร็วขนาดนี้ และเธอก็อนุญาตให้แจ็คไปค้างที่บ้านของหลุยได้ครับ แต่ทว่าทั้งคู่ไม่ได้ไปที่นั่นเพราะหลุยได้พาแจ็คมาที่บ้านต้นไม้ซึ่งเป็นที่ที่เขาและเพื่อนๆช่วยกันสร้างเมื่อเพื่อนๆรู้ว่าหลุยพาแจ็คมาพวกเขาก็โวยวายกันใหญ่ไม่อยากให้รับแจ็คเข้ากลุ่ม หลุยจึงได้โชว์หนังสือโป๊ให้ดู ซึ่งแจ็คได้เข้าไปซื้อมาจากร้านค้าในระหว่างทางมาที่นี่ นั่นจึงทำให้พวกเพื่อนๆตื่นเต้นมาก และยอมรับแจ็คเข้ากลุ่มครับ เพราะพวกเขาก็อยากจะให้แจ็คซื้อหนังสือโป๊ให้นั่นเอง ในคืนนั้นพวกเขาก็ได้คุยเรื่องผู้หญิงและเรื่องลามกกัน อีกทั้งยังแข่งกันตดอีกด้วยครับ ส่วนทางคาเรน เธอคิดถึงลูกมาก เพราะเป็นครั้งแรกที่แจ็คมาอยู่บ้านในรอบสิบปี ไบรอันจึงได้เข้ามาคุยด้วย และบอกให้เธอไม่ต้องเป็นกังวล ลูกของเรากำลังเติบโตตามที่ควรจะเป็น ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา แจ็คก็กลายเป็นสมาชิกของกลุ่ม และได้กลายเป็นเพื่อนซี้ของพวกเขา พวกเขาออกไปเที่ยวที่บ้านต้นไม้ด้วยกันแทบทุกวัน ทำอะไรก็ทำด้วยกันตลอด และแจ็คยังซื้อหนังสือโป๊ให้เพื่อนๆเป็นประจำอีกด้วย วันหนึ่งแจ็คก็ได้พาวูดรับมาที่บ้านต้นไม้ เพื่อที่จะให้วูดรับเจอเพื่อนๆของเขา วูดรับนั้นก็สามารถเข้ากับพวกเด็กๆได้ดีเลยล่ะครับ เด็กๆชอบเขามาก แต่แล้วบ้านต้นไม้ก็ไม่สามารถรับน้ำหนักได้ จนในที่สุดมันก็พังลงมา เมื่อเวลาผ่านไป ร่างกายของแจ็คก็เริ่มแก่ตัวลง เขาเริ่มมีผมร่วงและหัวล้าน แจ็คจึงใช้เจลสีดำเพื่อทำให้ผมของเขาดูดกเหมือนเดิม จากนั้นในชั้นเรียนเพื่อนๆร่วมชั้นของเขาก็เริ่มส่งเรียงความถึงสิ่งที่อยากจะเป็นในอนาคต แต่ตัวแจ็คเองเขายังไม่สามารถตัดสินใจได้ ผู้หญิงคนหนึ่ง เธอต้องการจะแต่งงานตอนอายุ ยี่สิบแปด เมื่อแจ็คลองคิดเลขดู เขาก็พบว่าถ้าเขาแต่งงานตอนอายุ ยี่สิบแปด เหมือนกัน ตอนนั้นเขาก็จะกลายเป็นคนที่มีอายุมากถึง หนึ่งร้อยสิบสอง ปีเลยล่ะ มันจึงทำให้แจ็คเศร้ามาก แจ็คจึงได้แต่พึมพำกับตัวเองว่า เขารู้แล้วว่าเขาอยากจะเป็นอะไรเมื่อโตขึ้น เขาอยากจะมีชีวิตอยู่ยังไงล่ะ หลังเลิกเรียน แจ็คก็ได้เข้าไปขอให้ครูมาเกตเป็นคู่เต้นรำของเขา เพราะเขาโตเกินกว่าจะคู่กับเด็กทั่วไป แจ็คเริ่มอธิบายว่าเขาชอบครูมาเกตมากแค่ไหน ก่อนที่เขาจะเข้าไปจูบเธอ นั่นทำให้ครูมาเกสตกใจมากครับ เธอขอโทษแจ็คและบอกกับแจ็คตามตรงว่าเขาเป็นแค่เด็ก เพราะงั้นพวกเราเป็นคู่รักกันไม่ได้หรอกนะ นั่นจึงทำให้แจ็คเริ่มร้องไห้และได้วิ่งหนีเธอไปครับ นอกจากจะอกหักแล้ว วันต่อมาแจ็คก็มีอาการไม่ค่อยดี จนทำให้เขาสะดุดล้มในระหว่างที่ลงบันได เมื่อพ่อกับแม่รู้เข้า พวกเขาก็รีบไปเยี่ยมแจ็คที่โรงพยาบาลทันทีครับ หมอได้เล่าอาการของแจ็คให้ไบรอันกับคาเรนฟังว่า หัวใจและอวัยวะของแจ็คต้องทำงานอย่างหนัก เพื่อรองรับการเติบโตคูณสี่ของเขา นั่นจึงทำให้แจ็คเริ่มมีอาการแทรกซ้อน และมีเวลาชีวิตเหลืออยู่ได้อีกไม่นานนัก เมื่อกลับบ้าน คาเรนจึงบอกแจ็คว่าแม่และพ่อได้ตัดสินใจให้แจ็คออกจากโรงเรียนแล้วนะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเขาเอง นั่นจึงทำให้แจ็คไม่พอใจมากๆ เพราะเขาไม่อยากจะแยกจากเพื่อนๆ แจ็คร้องไห้และเข้าไปขอร้องให้พ่อช่วย เขาอยากกลับไปที่โรงเรียนอีกครั้ง แต่ไบรอันเองก็ไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะเขาก็เป็นห่วงแจ็คมาก ตกดึกแจ็คจึงคิดจะหนีออกไปข้างนอกและเขาก็จำได้ว่าโดโรเรสแม่ของหลุยได้ให้เบอร์โทรเธอไว้เขาจึงได้ชวนเธอครับซึ่งเธอก็ตกลงที่จะออกไปเที่ยวกับเขาโดยการนัดแจ็คไปที่คลับแห่งหนึ่ง เมื่อทั้งสองได้พบกันทั้งสองก็ได้เริ่มเต้นรำกันครับด้วยความที่โดโรเรสชอบแจ็คมากเธอจึงเริ่มที่จะจูบเขาแต่แจ็คก็สำนึกขึ้นได้ว่านี่เป็นแม่ของเพื่อนแจ็คจึงพยายามที่จะปฏิเสธทว่าเขาดันถอยหลังไปชนเข้ากับคนเมาและได้ทำให้ข้าวของเสียหาย นั่นจึงทำให้ชายที่กำลังเมาคนนี้โมโหมากและเริ่มหาเรื่องแจ็คแต่แจ็คเนี่ยแทนที่จะขอโทษดีๆเขากลับไปยั่วโมโหชายคนนี้น่ะสิก็เด็กมันปีนเกลียวอะครับชายคนนี้จึงทนไม่ไหวเริ่มลงมือสั่งสอนแจ็คจนทำให้ข้าวของต่างๆในคลับพังเละขึ้นไปอีกนั่นจึงทำให้ในคืนนั้นแจ็คและคู่กรณีถูกจับในทันทีครับโชคยังดีที่ก่อนเรื่องจะถึงหูพ่อกับแม่โดโรเรสก็ได้เข้ามาประกันตัวเขาซะก่อนและได้พาแจ็คไปส่งที่บ้านในคืนนั้นโดยที่พ่อกับแม่ไม่รู้เรื่อง สองสัปดาห์ผ่านไปตั้งแต่เกิดเรื่องแจ็คเอาแต่ขลุกตัวอยู่ในห้องตลอดเวลาแม้เพื่อนๆจะมาหาที่หน้าบ้านเขาก็ไม่ออกไปเจอคารินจึงเรียกวูดรับมาที่บ้านโดยหวังว่าเขาจะสามารถเกลี้ยกล่อมให้แจ็คออกมาจากห้องได้ แต่แจ็คก็ปฏิเสธเขาไม่อยากเรียนรู้อะไรอีกแล้วเพราะยังไงซะอีกไม่นานเขาก็ต้องตายหลุยและเพื่อนๆในห้องจึงทำทุกวิถีทางเพื่อให้แจ็คยอมออกมาไม่ว่าจะเป็นมาหาทุกวัน หรือมาเล่นกีฬาต่างๆที่หน้าบ้านเพื่อยั่วแจ็ค จนสุดท้ายเนี่ยแจ็คก็ไม่สามารถทำเป็นเมินเฉยได้อีกต่อไป ในวันรุ่งขึ้นแจ็คออกมาจากห้องและตัดสินใจจะกลับไปโรงเรียนพ่อแม่เองก็ไม่ห้ามแจ็คอีกต่อไปครับเพราะพวกเขารู้แล้วว่าที่นั่นมันจะทำให้แจ็คมีความสุขมากที่สุด เมื่อมาถึงทุกคนในชั้นเรียนก็ดีใจมากครับที่ได้เห็นเขากลับมาอีกครั้งโดยเฉพาะหลุยเพื่อนรักของเขา เจ็ดปีต่อมาแจ็คและเพื่อนๆของเขาก็สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมปลายจนได้ครับ ตอนนี้แจ็คได้แก่มากเพราะเขาอายุเท่ากับคนเจ็ดสิบสองปีขณะที่เพื่อนคนอื่นอายุสิบแปดปี ในตอนท้ายของหนังแจ็คได้รับเชิญให้เป็นคนกล่าวสุนทรพจน์เขาจึงกล่าวว่าชีวิตของผู้คนนั้นสั้นนักขอให้พวกเขาใช้ชีวิตให้คุ้มค่าและทำแต่สิ่งที่ดีงามครับ จากนั้นเขาก็กล่าวขอบคุณพ่อแม่เพื่อนๆและทุกคนที่ดูแลและรักเขามาโดยตลอดครับแล้วหนังก็ได้จบลง